ตรวจสอบเสร็จสรรพจะต้องมีพิธีรับมอบมีนายกรัฐมนตรี แล้วจากนั้นจะต้องมีการเตรียมการขั้นตอนก่อนจะกระจายไป และในพื้นที่ที่มีการซักซ้อมเรื่องการฉีด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
จะเริ่มฉีดเนี่ยเก้าสิงหา
เช้านี้ป้าสิมาสาธิต
อาจารย์อนุชคุณหมออนุชท่านก็เลยตั้งคำถามในฐานะประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยว่า
เคี่ยนหน่อไม้ค่ะ บางคนก็หาอุปกรณ์ยากรึหยังนี่ค่ะแต่ว่าบ่ยากเลย
ขั้นตอนพิธีการต่างๆเนี่ยมันเริ่มทำไมเพราะมันเป็นช่วงระบาด
ป้าสิมาสาธิต
ใช่คือตามขั้นตอนต่างๆแล้วเร่งกระจายวัคซีนฉีดให้เร็วขึ้นจะได้ไหม
เกร็ดเล็กเล็กน้อยน้อยให้เบิ่งว่าสิใช้อุปกรณ์หยังค่ะ
ไม่น่าเชื่อ เมื่อวานนี้ทางประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์และประชาชนนายแพทย์อนุช
นี่ค่ะ ส้อมนี่เด้อค่ะบ่ต้องไปยาก สมัยก่อนเนาะค่ะ
ท่านโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
เอาตะปูไปตอกใส่ไม้เฮ็ดเป็นแข้วก็มาขูดแม่นบ่
โพสต์นั้น ถูกบชสอท ระบุว่าเป็นข่าวบิดเบือน
ซุมื้อบางคนก็บ่รู้เนาะจักสิเอาหยังไป
ท่านเขียนว่ายังไง
ท่านบอกโดนเข้าแล้วสิเรา
ขูด ใช้ไม้จิ้มฟันแม่นบ่ค่ะไปเฮ็ดมันบ่
ถูกกล่าวหาว่าบิดเบือน และท่านก็บอกนะคะว่าทุกครั้งที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆต้องตรวจสอบเสมอว่าเป็นเรื่องจริง
ไม้จิ้มฟันเสียบมือก็เจ็บเลือดออกเด้อค่ะ นี่บ่ยากเลยค่ะป้าสิมาบอกแนะนำ
ไม่เคยบิดเบือนข้อมูลทำไมศูนย์วิเคราะห์ข่าวบช
บ่ต้องยากส้อมกินข้าวเรานี่ล่ะจ้ะ
สอ ทจึงส่งข้อความมาเช่นนี้ในโพสต์ของผมเมื่อวันก่อน
ขูดเลยค่ะเนี่ย ขูดทางนี้ก็ก่อนก็ได้
ข้อความมาอย่างไรบ้าง
ค่ะคือส่งมาว่าศูนย์วิเคราะห์ข่าวบชสอทตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวแล้วจากเฟซบุ๊กกระทรวงสาธารณสุข
เนี่ยขูดจั่งซี้ค่ะเนี่ยเนี่ย บ่ได้เสียหยังจักเม็ดได้เบิดพี่น้อง
พบว่าเป็นข่าวที่บิดเบือน
เนี่ยขูดจั่งซี้เด้อป้าสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ไม่ควรแชร์ เพราะอาจจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้
เกล็ดเล็กเล็กน้อยน้อยบวกกันผู้รู้ก็
และอาจเข้าข่ายความผิดตามประกาศพรกฉุกเฉินได้ครับ
ก็แล้วไปเด้อ ป้าก็บ่ได้ว่า แต่ว่าบางคนที่บ่รู้สิหาหยังมาขูดน่ะแหมจ้ะ
หวังว่าทุกอย่างจะเป็น อย่างที่บอกเลขาหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ก็ใช้นี่เลยจ้ะขูดโอ๊ยง่ายคักเด้อจ้าเด้อเอาไปใช้ลอง
เพราะหนึ่ง ข้อมูลที่ท่าน อาจารย์อนุท่านโพสต์เนี่ยน้องไว้
ค่ะ
เบิ่ง
มันเป็นข้อมูลสาธารณะ
คือท่านบอกว่าไทม์ไลน์ที่โพสต์ลงไปกับไทม์ไลน์ของสำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่มันเป็น PowerPoint คือของคุณหมอเป็น
มื้อนี้ป้าว่าสิซุบหน่อไม้ซั้นดอกก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง ลองเบิ่งเด้อจ้า
Word แต่ของ
นี่ ขูดง่ายคักพี่น้อง
สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็น PowerPoint คุณหมอบอกว่ามันอันเดียวกัน
เนี่ย
แล้วต่างกันยังไง
ค่ะมันจะต่างกันก็ตรงที่เรื่องพิธีรับมอบวัคซีนจากอเมริกานั่นแหละค่ะ
เนี่ยขูด ขูดไปเรื่อยเรื่อยขูดตั้งแต่
โดยนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
เนี่ย
ซึ่งก็จะมีการรับมอบจริงๆตามข่าวนี้
ขูดกกก่อนก็ได้
คือตามไทม์ไลน์นี้และอาจารย์อนุชตั้งข้อสังเกตก็คือให้มันเร็วหน่อยไหม
ขูดนี่ก่อนก็ได้ ได้หมดล่ะจ้ะ
คือก็พูดถึงเรื่องไทม์ไลน์อย่างที่บอก
เนี่ย การขูดหน่อไม้
แล้วเมื่อวานนี้อาจารย์อนุชก็ลิงก์ไปถึงข้อมูลข่าวว่า
ขูดหน่อไม้ที่เราสิเคี่ยน สิไป บ้านภาษาบ้านนอกเราเนาะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เคี่ยนหน่อไม้สิไปซุบค่ะ
ท่านรับมอบวัคซีนไฟเซอร์จริงๆอ่ะ
เอาไปใช้
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีภาพปรากฏเลยน้องไบร์ท
ลองเบิ่งเด้อจ้า
ใช่ค่ะ ในเว็บไซต์ไทยคู่ฟ้าก็เป็นภาพเนี่ยค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีรับมอบไฟเซอร์จากรัฐบาลอเมริกา
ใช้ได้บางคนเพิ่นรู้แล้วก็ดี บางคนที่เพิ่นบ่รู้อุกอ้าวหลายหาแนวไปขูดแหม
เพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์ที่โพสต์นี้อาจารย์บอกว่า
เอาไปใช้ลองเบิ่งเด้อจ้า
ก็เพื่อให้ทุกคนที่ควรได้รับวัคซีนได้รับโดยเร็วที่สุดเท่านั้น
บ่ต้องไปหายาก
เหตุผลไหน
ชิ้นเดียวค่ะ
เจ็ดนาฬิกาหกนาทีเรื่องราวเช้านี้จะกลับมา
ภูมิปัญญาชาวบ้าน บางคนก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ
สนับสนุนโดย
เอาไปใช้ลองเบิ่ง
วิตาเอวอเตอร์ คอลลาเจนและวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เกล็ดเล็กเล็กน้อยน้อยบวกกัน
วีเฮลและอีลิทเฮลจากเมืองไทยประกันชีวิต
ป้าก็บ่มีหยังหลายสิเอามาเว้า
รองเท้ารับเบอร์โซเทคโนโลยีใหม่แอนตี้แบคทีเรีย
อีกหลายมื้อเด้อจ้าพี่น้อง พี่พี่แอดที่บ้านใหญ่ใหญ่ แอดบ้านน้อยน้อย ป้าทุเรียนก็บ่มีบ้านดอก มีอยู่ค่ะ แต่มันน้อยเกินไป อย่าสิว่าเป็นแอดเถาะ ป้าก็ขอบบุญขอบคุณพี่พี่น้องน้องหลายหลายที่มาช่วยเหลือป้า บ้านใหญ่ ป้าบ่ทันได้ไปหาเด้อ บางบ้านก็ได้ บ้านน้อยป้าก็บ่ทันได้ไป ป้าก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย ป้าว่างมื้อใดป้าก็สิไปหา อีกหลายมื้ออยู่เด้อจ้า บัดนี้ป้าสิส่งโทรศัพท์ไปให้หลานซ่อมให้ ไปออกปากซอยบ่ได้พี่น้อง ย้านโควิด ชีวิตของป้าก็คือยากแท้น้อ ไปถอยโทรศัพท์มาใหม่พี่น้อง เล่นก็บ่ได้ เฮ็ดก็บ่เป็น ให้น้องลูกยายเพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นก็เฮ็ดให้บ่ได้ ยายก็เลยต้องสิส่งไปให้หลานอยู่ต่างจังหวัดเฮ็ดให้ โอ๊ย อุกอ้าวนำ ชีวิตยายก็คือยากแท้ อุกอ้าวแรงยายก็ดาย อยากเล่นคือเด็กน้อย นับมื้อเฒ่าก็นับมื้อ โอ๊ย สมองบ่มาเลยพี่น้องเอ้ย ป้าก็ขอบคุณขอบบุญหลายหลายที่พี่น้องมารับชมให้ป้าเด้อจ้ะ กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแหน่เด้อจ้ะ ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย ป้าก็สิมาเคี่ยนหน่อไม้ให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะเด้อค่ะ เนี่ย เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งว่า อันนี้มันสิดีบ่ บ่ยากแค่ชิ้นเดียวเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
น้ำมันตราคุณคูแก้เคล็ดขัดยอกแมลง